สิ่งที่ฉันคิดเมื่อไปทะเล สิ่งที่ฉันได้ ท้องทะเลป่วยใครช่วยได้บ้าง
โครงการรักษ์ทะเลอะค่ะเกิดขึ้นมาจากที่ว่าอยากจะวางปะการังเทียมไปวางแล้วแล้วไม่เกิดมลพิษทางสายตา ถ้าเกิดตรงนั้นเป็นแหล่งอนุรักษ์ก็ก็สวยงาม หรือว่าถ้าเกิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยเวลาดำน้ำไปอะมันก็ดูกลมกลืนสวยงามไปด้วย โดย ซี แพค เนี่ยนะคะก็มีเทคโนโลยีการขึ้นรูปคอนกรีตที่เรียกว่า ทรี ดี Printing ก็คือบีบขึ้นมาแล้วก็ขึ้นรูปเป็นทรงแบบนั้นได้เลย เหมือนแต่งหน้าเค้กอะค่ะเหมือนบีบวิปปิ้งครีมมาสร้างให้สิ่งที่ทางคณะสัตวแพทย์จุฬาคิดเนี่ยเกิดขึ้นมาได้จริงๆ พอเอาไปวางหลายๆจุดแล้วเนี่ยปรากฏว่าเอ้ยตัวอ่อนปะการังมันมาเกาะดีนะ มันได้ผลนะ ตัวโครงการรักษ์ทะเลเนี่ยค่ะ ก็คือระดมทุนแล้วก็เอาบ้านปะการังเนี่ยไปวางตามจุดต่างๆ ซึ่งตอนนี้ก็วางไปหลายที่เหมือนกัน พื้นที่ที่มันต้องได้รับการฟื้นฟูเนี่ยมันเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นหนึ่งบริษัทสองบริษัทเนี่ยทำมันคงไม่ได้ เพราะฉะนั้นขอเป็นโครงการรักษ์ทะเลเพื่อที่จะระดมทุนทุกบาททุกสตางค์ก็คือจะเอาไปทำตัวบ้านปะการังเนี่ยแหละ แล้วก็ไปวางตามเกาะต่างๆ ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นได้ก็เราเราทุกคนต้องร่วมมือกันนะคะ
คุณเองก็มีส่วนช่วยโลกได้กับโครงการรักษ์ทะเล